สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้ทางบริษัท LMT Group ก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอุปกรณ์เสริมของเครื่องมือ Multi Tool ที่จะเป็นแบบ Starlock ซึ่งจะเป็นแบบใหม่ของทาง Makita นะครับ Starlock จะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบที่ 1 จะเป็น Starlock ธรรมดา Starlock แบบธรรมดา ลักษณะตัวใบจะมีขนาดที่เล็กและสั้น และตรงที่ใส่เข้ากับเครื่องมือ
จะมีลักษณะเป็นร่องนูนลงไปคล้ายกับรูปดาว
และมีรูที่ใช้สำหรับเสียบเข้ากับเครื่องมือ Multi Tool รุ่นเก่าได้ แต่ก็ยังสามารถใช้งานกับเครื่อง Multi Tool รุ่นใหม่ได้เช่นเดียวกัน แบบที่ 2 จะเป็น starlockplus ลักษณะตัวใบจะมีขนาดที่ใหญ่และยาวกว่าแบบ Starlock ธรรมดา และตรงที่ใส่เข้ากับเครื่องมือ
จะมีลักษณะเป็นร่องนูนลงไปคล้ายกับรูปดาวเหมือนกัน
แต่จะไม่มีรู นั่นก็แปลว่าแบบ Starlock Plus จะไม่สามารถใช้กับเครื่องมือ Multi Tool รุ่นเก่าได้ แต่จะใช้ได้เฉพาะกับเครื่องมือ Multi Tool รุ่นใหม่ที่รองรับเท่านั้น และแบบที่ 3 จะเป็น Starlock Max Starlock Max จะเป็นแบบใหม่ของทาง Makita ที่มีลักษณะตัวใบที่ใหญ่และยาวกว่าทั้งแบบ Starlock ธรรมดา และ Starlock Plus และตัวใบยังถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น และยังช่วยลดเวลาในการทำงานลงด้วย และ Starlock ทั้ง 3 แบบนี้ก็ยังสามารถแบ่งประเภทของงานด้วยรหัสสีออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะครับสีแรกจะเป็นสีชมพู จะสามารถใช้งานได้หลากหลายวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นไม้ พลาสติก PVC กระเบื้อง ปูน และซิลิโคน สีที่ 2 จะเป็นสีเทา จะใช้ได้กับวัสดุที่เป็นไม้ สีน้ำตาล จะใช้ได้กับการเซาะยาแนว ไฟเบอร์กลาส และอีพ็อกซี่ สีฟ้าจะใช้ได้กับหลายวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม สแตนเลส ไฟเบอร์กลาส
และเหล็ก
และสีสุดท้ายจะเป็นสีขาวที่จะสามารถใช้ได้กับไม้หรือไม้ที่มีเนื้อแข็ง อลูมิเนียม คุณสมบัติของระบบ Starlock แค่ใส่หรือดันใบให้พอดีกับร่องเครื่องมือ ก็สามารถใช้งานได้ทันที และในขณะใช้งานจะได้รับการถ่ายโอนกำลังของตัวเครื่องผ่านมายังใบหรือแผ่นขัดได้อย่าง 100% ซึ่งจะได้ชิ้นงานที่มากขึ้น และลดกำลังการสั่นสะเทือนของตัวเครื่องน้อยลง เพราะกำลังจะถูกส่งไปยังใบ Starlock ทั้งหมด สำหรับเครื่อง Multi Tool ที่สามารถใช้กับอุปกรณ์เสริม Starlock ทั้ง 3 แบบนั้นก็คือ เครื่องมืออเนกประสงค์ไร้สาย 18 โวลต์รุ่น DTM52 จะมีอัตราการสั่นอยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 ครั้งต่อนาที สามารถปรับการทำงานได้ถึง 6 ระดับ พร้อมระบบเปลี่ยนใบแบบไม่ต้องใช้เครื่องมือช่วย และยังสามารถเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว สามารถติดตั้งใบได้ทุกมุมการทำงานที่ต้องการ มาพร้อมไฟ LED ที่สำหรับช่วยส่องสว่างในพื้นที่ทำงานสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอุปกรณ์เสริม Starlock ทั้ง 3 แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์ไร้สาย 18 โวลต์รุ่น DTM52 ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง LMT Group กันด้วยนะครับ ทางบริษัทต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ